สาม
สวัสดีครับ วันนี้คือกล้อง Minolta Alpha สามศูนย์สาม เอส ไอ กล้องฟิล์มที่ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา กล้องตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายมาก เปิดล็อกปุ๊บ แต่แล้วการตั้งโหมดจะมีโหมดตรงนี้นะครับ ทั้ง P A S M โดยเราเลือกกดแล้วก็หมุน Dial โหมดที่เราต้องการก็จะกระพริบในจอ แอล ซี ดี นอกจากนี้มี Program สำเร็จรูปสำหรับในใช้ในโหมด P ด้วย จะเลื่อนก้านมาที่ตัวรูป กดโหมด จะมีทั้งถ่ายบุคคล ถ่ายวิว ถ่ายแมคโคร ถ่ายภาพเคลื่อนไหว แล้วก็หมุนไดอัลเหมือนเดิม เลือกโหมดที่เราจะถ่ายนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเลือกถ่ายภาพเดียว ถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ตั้งเวลา timer ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มแก้ตาแดงสำหรับใช้แฟลช สามศูนย์สาม เอส ไอ จะมีแฟลชในตัว ซึ่งทำให้สะดวกนะครับ นอกจากนี้แล้ว กล้องตัวนี้แทบไม่ต้องตั้งอะไรมากเลย เพราะว่าเป็นออโต้เกือบทั้งหมด ใช้งานง่ายสำหรับด้านข้าง เป็นตัวตั้งแฟลช ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับตั้งค่าชดเชยแสง ทุกอย่างเมื่อกดปุ่มแล้วนะครับ ก็จะต้องใช้หมุนที่ไดอัลและกล้องตัวนี้ยังสามารถจะตั้งเป็นพาโนรามาได้ แค่บิดตรงนี้เท่านั้นเอง การพาโนรามาของเขาก็คือจะมีแกนมาปิด ตรงเลนส์ที่กระทบมาโดนฟิล์ม ข้างล่างก็มีปุ่มสำหรับกดรีไวล์ถ่าน ใช้ สอง ซี อาร์ ห้า ซึ่งหาซื้อได้ไม่ยาก อันนี้ผมได้ทดลองถ่ายภาพแล้วนะครับ อยู่ใน part หลังของวิดีโอตัวนี้แค่นี้ครับ กล้องถ่ายง่าย เหมาะสำหรับทุกคนมือใหม่ถ่ายง่ายมาก ถ่ายง่ายเหมือนกล้องคอมแพคเลย ขอบคุณครับ